เค้กหนูเค้กหนูป่ะเอาไปเลยลุยลุย เจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพเจ้าภาพเป่าเค้กเลยอ้าวร้องเพลง Happy birthday to you Happy birthday
รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามหรือเปล่านะหรือเปล่าเปล่าเก็บป่ะหรือเปล่าเป็นเปล่าอ่า เออหอมแก้ม
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเป่าเป่าแล้วพี่เป่าแล้วเป่าเป่าปูปูแล้วเป่าเป่า
พูดเลย
เป่าเป่าเป่าที่เป่าปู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 โอ้ย
เย้
ไปไหนไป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 
หน้าเหมือนกันเลย หน้าอ้าวเดี๋ยวเอาไอ้เทียนนี่ออกไปด้วย
มีด